งานนำเสนอพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของทวีปอเมริกาใต้ เสนอครูอาริตา สุทธิศักดิ์ รายชื่อสมาชิก เด็กชายกฤษณกันต์ พันภูล เลขที่ 1 เด็กชายไทเลอร์ คณากร ลีลาศ เลขที่ 6 นายศิวกร ทองเจริญ เลขที่ 14 นางสาว Sirinapa kaeworasan เลขที่ 29 ที่ตั้งและภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการพัฒนาการของภูมิภาค ที่ตั้งทวีปอเมริกาใต้ตั้งอยู่ทางซีกโลกตะวันตกติดกับทวีปอเมริกาเหนือ และมีพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลก รองจากทวีปเอเชีย แอฟริกา และอเมริกาเหนือ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ มีสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ตั้งแต่เทือกเขาที่ทอดยาว เช่น เทือกเขาแอนดีส ไปจนถึงราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่ สภาพอากาศ มีสภาพอากาศที่หลากหลาย ขึ้นอยู่กับที่ตั้งและระดับความสูง มีทั้งแบบทะเลทรายและทะเลหญ้า แหล่งทรัพยากรธรรมชาติ ทวีปอเมริกาใต้มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ทองคำ เงิน ทองแดง และแร่ธาตุต่างๆ รวมถึงป่าไม้และน้ำ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของภูมิภาค แม่น้ำสายสำคัญ แม่น้ำแอมะซอน ถือเป็นแม่น้ำที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก โดยมีแม่น้ำหลายสายไหลมารวมกัน ทำให้เกิดเป็นเขตลุ่มแม่น้ำแอมะซอน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของทวีป อิทธิพลต่อการพัฒนา การมีสภาพภูมิประเทศที่หลากหลายและอุดมสมบูรณ์ทำให้เกิดการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ โดยรวมแล้วสภาพภูมิศาสตร์และแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการพัฒนาทางประวัติศาสตร์และเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาใต้ และนี่คือแผนที่ภูมิประเทศของทวีปอเมริกาใต้ และแผนที่รัฐกิจทวีปอเมริกาใต้ ข้อมูลพื้นฐานของทวีปอเมริกาใต้ ประเทศอาร์เจนตินา เมืองหลวง กรุงบัวโนสไอเรส พื้นที่ 2,780,400 กิโลเมตร ประชากร 44.5 ล้านคน รูปแบบการปกครองประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดี ประเทศสาธารณรัฐโบลิเวีย เมืองหลวงลาปาซ พื้นที่ 198,580 ตารางกิโลเมตร ประชากร 11.3 ล้านคน รูปแบบการปกครองประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดี ประเทศสาธารณรัฐชิลี เมืองหลวง กรุงสันติอาโก พื้นที่ 2,006,626 ตารางกิโลเมตร ประชากร 18.6 ล้านคน รูปแบบการปกครองประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดี ประเทศสาธารณรัฐโคลอมเบีย เมืองหลวง กรุงโบโกตา พื้นที่ 1,138,910 ตารางกิโลเมตร ประชากร 49.8 ล้านคน รูปแบบการปกครองประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดี ประเทศสาธารณรัฐเอกวาดอร์ เมืองหลวงกรุงกีโต พื้นที่ 272,245 ตารางกิโลเมตร ประชากร 17 ล้านคน รูปแบบการปกครองประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดี ประเทศสาธารณรัฐสหกรณ์กายอานา เมืองหลวงกรุงจอร์จทาวน์ พื้นที่ 214,970 ตารางกิโลเมตร ประชากร 800,000 คน รูปแบบการปกครองประชาธิปไตย ระบบประธานาธิบดี ประธานาธิบดีเป็นประมุข นายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล ประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล เมืองหลวงกรุงบราซิเลีย พื้นที่ 8,511,965 ตารางกิโลเมตร ประชากร 209.4 ล้านคน รูปแบบการปกครองประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดี ประเทศสาธารณรัฐปารากวัย เมืองหลวงอะซุนซิออง พื้นที่ 406,752 ตารางกิโลเมตร ประชากร 6.9 ล้านคน รูปแบบการปกครองประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดี ประเทศสาธารณรัฐเปรู เมืองหลวงกรุงลิมา พื้นที่ 1,285,200 ตารางกิโลเมตร ประชากร 32.2 ล้านคน รูปแบบการปกครอง ประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดี ประธานาธิบดีเป็นประมุข นายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล ประเทศสาธารณรัฐซูรินาเม เมืองหลวง กรุงปารามาริโบ พื้นที่ 163,270 ตารางกิโลเมตร ประชากร 600,000 คน รูปแบบการปกครองประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดี ประเทศสาธารณรัฐบูรพาอุรุกวัย เมืองหลวง กรุงมอนเตวิเดโอ พื้นที่ 170,220 ตารางกิโลเมตร ประชากร 3.5 ล้านคน รูปแบบการปกครองประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดี ประเทศสาธารณรัฐเวเนซุเอลา เมืองหลวง การากัส พื้นที่ 912,050 ตารางกิโลเมตร ประชากร 31.8 ล้านคน รูปแบบการปกครองประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดี ประเทศสาธารณรัฐตรินิแดดและโตเบโก เมืองหลวง พอร์ตออฟสเปน พื้นที่ 5,128 ตารางกิโลเมตร ประชากร 1.4 ล้านคน รูปแบบการปกครองประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดี ประธานาธิบดีเป็นประมุข นายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล
ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของทวีปอเมริกาใต้ ทวีปอเมริกาใต้มีประวัติยาวนานและซับซ้อน เริ่มต้นจากยุคก่อนโคลัมบัส ซึ่งเป็นที่ตั้งของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ เช่น อาณาจักรอินคา ที่มีศูนย์กลางอยู่ในเทือกเขาแอนดีส ซึ่งมีความก้าวหน้าในด้านวิศวกรรมและการเกษตร รวมถึงการสร้างเมืองหินมาจูปิกจู ต่อมาในศตวรรษที่ 16 สเปนและโปรตุเกสได้เดินทางมาถึงและเข้ายึดครองดินแดนส่วนใหญ่ การล่าอาณานิคมนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชาวพื้นเมือง ทั้งจากโรคระบาดและการบังคับใช้แรงงาน สเปนและโปรตุเกสได้ปกครองพื้นที่นี้นานหลายร้อยปีเพื่อแสวงหาทรัพยากรธรรมชาติ ในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 กระแสเรียกร้องเอกราชได้ปะทุขึ้น ผู้นำสำคัญอย่างซีมอน โบลิวาร์ และโฮเซ เด ซานมาร์ติน ได้นำการต่อสู้เพื่อปลดแอกประเทศต่างๆ จากการปกครองของสเปน ทำให้ประเทศในอเมริกาใต้ทยอยได้รับเอกราช หลังจากได้รับเอกราช ประเทศต่างๆ ต้องเผชิญกับความท้าทายทางการเมืองและความไม่มั่นคง แต่ในปัจจุบันหลายประเทศได้เปลี่ยนผ่านสู่การปกครองแบบประชาธิปไตย และมีบทบาทสำคัญในเวทีโลกมากขึ้น พัฒนาการทางการเมืองการปกครองของทวีปอเมริกาใต้ สามารถสรุปได้เป็น 3 ยุคหลักๆ คือ ยุคอาณานิคม ยุคการต่อสู้เพื่อเอกราช และยุคหลังได้รับเอกราช ยุคอาณานิคม ทวีปอเมริกาใต้ตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก โดยเฉพาะสเปนและโปรตุเกส ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 16 การปกครองเป็นแบบรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง โดยมีอุปราชเป็นตัวแทนจากราชสำนักยุโรป การปกครองในยุคนี้เป็นไปอย่างเข้มงวด และเอารัดเอาเปรียบชนพื้นเมืองอย่างมาก ทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ชนชั้นสูงที่มีเชื้อสายสเปน แต่เกิดในทวีป ซึ่งเป็นชนวนสำคัญของการปฏิวัติในเวลาต่อมา ยุคการต่อสู้เพื่อเอกราชแรงบันดาลใจจากการปฏิวัติในสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส รวมถึงความวุ่นวายทางการเมืองในสเปน ทำให้เกิดสงครามเพื่อปลดปล่อยตนเองจากสเปนในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 19 โดยมีผู้นำคนสำคัญคือซีมอน โบลิวาร์ และโฮเซ เด ซานมาร์ติน การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนาน และทำให้ประเทศต่างๆ ได้รับเอกราช และกลายเป็นสหรัฐในที่สุด ยุคหลังได้รับเอกราช และยุคปัจจุบันหลังจาก ได้รับเอกราช ประเทศส่วนใหญ่ต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงทางการเมือง เนื่องจากไม่มีประสบการณ์ในการปกครองตนเอง ประกอบกับความขัดแย้งภายในทำให้ผู้นำทหารที่มีอิทธิพลหรือที่เรียกว่ากอดินโย เข้ามามีบทบาทและปกครองในลักษณะเผด็จการ ตลอดคริสตศตวรรษที่ 20 หลายประเทศจึงอยู่ภายใต้การปกครองของเผด็จการทหารที่เข้ามาควบคุมอำนาจอย่างไรก็ตาม ตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1980 เป็นต้นมา อเมริกาใต้ได้หันมาปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีมากขึ้น แม้ว่าจะยังคงต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ เช่น ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและการทุจริตก็ตาม
พัฒนาการทางเศรษฐกิจของอเมริกาใต้ พัฒนาการทางเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาใต้สามารถแบ่งได้เป็น 3 ยุคหลักๆ ได้แก่ ยุคอาณานิคม ยุคการพึ่งพาสินค้าโภคภัณฑ์ และยุคการพัฒนาอุตสาหกรรม ยุคอาณานิคม ศตวรรษที่ 16 ถึง 19 ในช่วงยุคอาณานิคม เศรษฐกิจของทวีปอเมริกาใต้ถูกควบคุมโดยอำนาจจากยุโรปอย่างสเปนและโปรตุเกส โดยมุ่งเน้นไปที่การสกัดและส่งออกทรัพยากรธรรมชาติไปยังประเทศแม่เป็นหลัก สินค้าสำคัญในยุคนี้ได้แก่ทองคำ เงิน และสินค้าเกษตรกรเขตร้อน เช่น อ้อย ยาสูบ และกาแฟ ซึ่งสร้างความมั่นคงให้ชนชั้นปกครอง แต่ก็ทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจอ่อนแอและสร้างความเหลื่อมล้ำอย่างมหาศาล ยุคการพึ่งพาสินค้าโภคภัณฑ์หลังได้รับเอกราชกลางศตวรรษที่ 20 หลังได้รับเอกราชในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 19 ประเทศต่างๆ ยังคงมีเศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์เป็นหลัก สินค้าส่งออกได้แก่ กาแฟจากบราซิล โคลอมเบีย เนื้อสัตว์และธัญพืชจากอาร์เจนตินา และน้ำมันจากเวเนซุเอลา การพึ่งพาสินค้าโภคภัณฑ์ทำให้เศรษฐกิจผันผวนอย่างมากตามราคาในตลาดโลกและสร้างความเปราะบางเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจยุคการพัฒนาอุตสาหกรรมกลางศตวรรษที่ 20 ในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 20 หลายประเทศในอเมริกาใต้พยายามลดการพึ่งพาการส่งออกวัตถุดิบ โดยใช้นโยบายการพัฒนาอุตสาหกรรมทดแทนการนำเข้า เพื่อสร้างฐานการผลิตภายในประเทศอย่างไรก็ตาม นโยบายนี้ประสบปัญหาและนำไปสู่วิกฤตหนี้สินในทศวรรษที่ 1980 จนกระทั่งในปัจจุบัน ประเทศส่วนใหญ่จึงหันมาใช้นโยบายเปิดเสรีทางเศรษฐกิจ และส่งเสริมการค้าเสรี รวมถึงการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาค เช่น เมอร์โคชูร์ เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขัน แม้ว่าเศรษฐกิจจะพัฒนาไปมากแล้ว แต่ภูมิภาคยังคงเผชิญกับความท้าทายในด้านความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ
พัฒนาการทางสังคมของทวีปอเมริกาใต้ มีรากฐานมาจากยุคอาณานิคม และการผสมผสานทางเชื้อชาติ ซึ่งนำไปสู่ความหลากหลายทางวัฒนธรรม แต่ก็ยังคงมีความเหลื่อมล้ำทางสังคม 1. ยุคอาณานิคม และการก่อร่างของสังคมชนชั้น ศตวรรษที่ 16-19 สังคมในยุคอาณานิคมของอเมริกาใต้ มีลักษณะเป็นชนชั้นสูงแบบลำดับชั้น โดยมีพื้นฐานมาจากเชื้อชาติและแหล่งกำเนิด การปกครองโดยสเปนและโปรตุเกสทำให้เกิดระบบสังคมที่แบ่งแยกอย่างชัดเจน ชนชั้นสูง คือชาวเพนินซูลาเรส หรือชาวสเปนโปรตุเกสที่เกิดในคาบสมุทรไอเบเรีย และเดินทางมายังอเมริกาใต้เพื่อดำรงตำแหน่งทางการเมืองและศาสนา รองลงมาคือชาวคริโอโย หรือชาวสเปนโปรตุเกสที่เกิดในทวีปอเมริกา ซึ่งแม้จะร่ำรวยแต่ก็ไม่มีสิทธิทางการเมืองเท่ากับเพนินซูลาเรส ชนชั้นล่าง คือชาวเมสติโซ ที่เกิดในการผสมผสานระหว่างสเปนและโปรตุเกสกับชาวพื้นเมือง และกลุ่มคนที่มีเชื้อชาติผสมอื่นๆ รวมถึงชาวพื้นเมืองและชาวแอฟริกันที่ถูกนำมาเป็นทาส กลุ่มคนเหล่านี้ถูกกดขี่และถูกกีดกัน 2. ยุคหลังได้รับเอกราช และการเผชิญกับความเหลื่อมล้ำศตวรรษที่ 19 ถึง 20 หลังจากได้รับเอกราช แม้ว่าชนชั้นคริโอโยจะขึ้นมามีอำนาจแทนชนชั้นเพนินซูลาเรส แต่โครงสร้างทางสังคมแบบชนชั้นสูงก็ยังคงอยู่ ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมยังคงเป็นปัญหาสำคัญ การกระจายที่ดินไม่เท่าเทียม และชนชั้นล่างยังคงถูกกีดกันจากอำนาจทางการเมือง และโอกาสในการพัฒนาตนเอง นอกจากนี้การผสมผสานทางเชื้อชาติยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง ทำให้เกิดความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อน แต่ก็ยังคงสร้างความขัดแย้งทางสังคมตามมา 3. ยุคปัจจุบัน ความท้าทายและการเปลี่ยนแปลง ในยุคปัจจุบัน สังคมอเมริกาใต้มีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มชนพื้นเมืองและชาวผิวสี เพื่อเรียกร้องสิทธิและความเท่าเทียมมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงในด้านโครงสร้างประชากร และการเพิ่มขึ้นของประชากรในเขตเมือง และการขยายตัวของชนชั้นกลาง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม ความเหลื่อมล้ำยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องแก้ไข รัฐบาลหลายประเทศได้ดำเนินนโยบายต่างๆ เพื่อลดช่องว่างทางสังคม แต่ก็ยังเป็นความท้าทายที่ต้องใช้เวลาในการแก้ไขอย่างยั่งยืน